สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ คลิปนี้หน่อยถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่สองนะคะ หน่อยเพิ่งมีเวลาเอามาลงนะคะ เพื่อนๆ คือทุกวันที่สองหน่อยจะมีการขุนวัวที่กลุ่มของหน่อยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ หน่อยขุนไปสองตัวนะคะ แต่ตอนเป็นสามนะคะ เพราะตอนทำหมันเผื่อไว้อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็รวมเป็นสามตัวนะคะ แต่ขุนสองตัวนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือคุณหมออาร์มนะคะกำลังเปลี่ยนเชือกเขาให้น้องวัวนะคะ หรือว่าเชือกที่อยู่ตรงจมูกน้องวัวนะคะ บ้านหน่อยเรียกว่าเชือกเขานะคะ กับเชือกคอนะคะสองเส้นนะคะ มีฝีมือมากเลยนะคะ ฝีมือทำนะคะ ออกมาสวยมากเลยนะคะ รอดูตอนท้ายคลิปนะคะ เวลาที่ทำเสร็จนะคะ เพื่อนๆสวยนะคะ ก็ รู้สึกดีใจแทนพ่อแม่ของน้องอาร์มนะคะ คือน้องอาร์มเป็นคนที่ตั้งใจ ศึกษาเรื่องวัวด้วยนะคะ แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในสหกรณ์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่กับคุณหมอท่านอื่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้องวัยรุ่นที่มีใจภาคเพียรในเรื่องการเลี้ยงวัวมากเลยนะคะ คนนี้อยู่บ้านเดียวกับหน่อยนะคะ คนนี้นะคะ นิสัยก็ดีด้วยนะคะ คุณ เพื่อนๆ ก็รู้สึกดีใจด้วยนะคะ พอดีมีหมอเพิ่มเนี่ยนะคะ อยู่บ้านมีสองคนแล้วนะคะ คุณมีคุณหมอกวาด้วย แล้วก็หมออาร์มด้วย ก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งคือเวลาน้องวัวไม่สบายเราก็สามารถ โทรเรียกได้นะคะ เพราะอยู่บ้านเดียวกันนะคะ <laughs> ก็เป็น ข้อดี อีกข้อหนึ่งนะคะ นี่นะคะกำลังทำเชือกเขาแต่เวลาทำจะต้องทำใน ตอนที่น้องสงบนะคะ คือตอนนี้นะคะ ตอนที่คุณหมอเป่งกำลังทำการทำหมันนะคะ เพื่อ ให้น้องวัวได้อ้วนนะคะ ก่อนที่จะทำการผ่าได้เราก็ต้องมีการวางยาก่อนนะคะ เพื่อให้น้องวัวนิ่งนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ น้องอาร์มทำเสร็จแล้วผ่านไปหนึ่งตัวนะคะ วันนี้เปลี่ยนเชือกเข้าสองตัวนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องอาร์มว่าสบายมาก จิบจิบ <laughs> ค่ะ และการทำหมันนะคะ มีหลายๆเพื่อนหลายๆท่านได้ทักถามเข้ามานะคะว่าการทำหมันแบบ หนีบกับการทำหมันแบบผ่าอันไหนดีกว่า สำหรับหน่อยนะคะ จากประสบการณ์ของหน่อยก็คือ หน่อยจะทำการ ทำหมันแบบผ่าดีกว่านะคะ เปอร์เซ็นต์คือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ในการทำหมันแบบนี้นะคะ แต่ถ้า ทำการการทำหมันแบบหนีบนะคะ หนีบตรงท่อลำเลียงน้ำเชื้อ อสุจิของ น้องวัวนะคะ ตัวนั้นนะคะ เขาจะหนีบให้ขาดนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ขาดก็มีนะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำให้น้องวัวยังกลับมาคึกนะคะ แล้วก็ ไม่อ้วนนะคะ มันจะเป็นเหมือนวัวที่ไม่ได้ทำการทำการผ่านการทำหมันมานะคะ ถ้าตัวไหน ที่ทำหมันแบบหนีบ ได้สำเร็จก็คือตัว ไอ้ลูกอัณฑะน้องวัวจะฝ่อนะคะ แล้วก็จะลีบลงนะคะ ตัวนั้นนะคะ นั่นคือทำสำเร็จนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่คุณหมอได้วางยาน้องวัวตัวที่สองนะคะ ไอ้ตัวนี้นะคะ วางยาแล้วก็ พยายามให้อยู่ในท่านอนที่ คุณหมอกำหนดไว้นะคะ เพื่อจะทำการ ผ่าตัด ให้ง่ายนะคะ จะต้องมีการ ให้นอนในท่าที่ปลอดภัยสำหรับคุณหมอที่ทำการผ่านะคะ การทำหมันจะทำให้น้องวัวอ้วนนะคะ เพื่อนๆส่วนมากการเลี้ยงโคขุนของเรา ส่วนมากจะทำการทำหมันนะคะ ทำหมันแล้วน้องวัวจะอ้วนนะคะ เหมือน เหมือนทำหมันน้องหมานะคะ น้องหมาก็ถ้าตัวไหนทำหมันก็จะทำให้น้องหมาอ้วนนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ เหมือนกันนะคะ การทำหมันน้องวัว จำเป็นไหมก็จำเป็นนะคะ ในการทำหมันนะคะ ของน้องวัวนะคะ ถ้าตัวไหนไม่ทำหมัน เกล็ดไขมันก็จะไม่แทรกนะคะ แล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ เพื่อนๆก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ทำหมันกันนะคะ ของน้องวัวในกลุ่มของเรานะคะ โคขุนโพนยางคำทุกตัวจะต้องมีการทำหมันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ คุณหมอกำลังจัดการให้นอนในท่าที่ คิดว่าปลอดภัยทั้งวัวทั้งคนนะคะ ทั้งหมอนะคะ นี่นะคะ เริ่มนิ่งแล้วนะคะ น้องวัวตัวนี้นะคะ ก็จะมีการมัดเท้านะคะ เพื่อความปลอดภัยเพื่อการดิ้นนะคะ ของน้องวัวเวลาในระหว่างการผ่าตัดนะคะ เพื่อนๆ ถ้าทำถ้าไม่มัดเท้า ถ้าน้องวัวดิ้น พ่อบอกว่าถ้าดิ้นผิดท่าก็คือ ขาอาจจะหักได้นะคะ เราจะต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เราจะต้องทำการมัดเท้าก่อนนะคะ แล้วก็ ทำท่าให้น้องวัวแบบนอนสบายนะคะ เพื่อนๆ คือไม่นั้นนะคะ และในระหว่างที่ จะทำการผ่าตัดก็ให้น้องคุณหมอน้องอาร์มนะคะ เปลี่ยนเชือกให้อีกตัวนะคะ เนี่ยค่ะวิธีการมัดของน้องอาร์มนะคะ เขาเรียนมานะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ลองดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเอาไปติดเอาไปทำก็ลองดูนะคะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ คนนี้ถนัดนะคะ ตาเขาบอกว่า ถนัดเรื่องการทำแล้วก็สวยด้วยนะคะทำเชือกนะคะทำห่วงทำอะไรที่เกี่ยวกับน้องวัว คุณหมอคนนี้ถนัดมากแล้วก็ทำสวยนะคะ รอดูท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะตัวนี้คือตัวที่สามนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นตัวที่สามนะคะ พอได้เข้ามาช่วยนะคะ เหยียบเชือกตรงไม่ให้น้องวัว
ไม่ให้น้องวัวดิ้นนะคะ
ไอ ช่วยกันนะคะ นี่ไงคะเสร็จแล้วนะคะน้องวัวก็เริ่มฟื้นด้วยนะคะตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คุณหมออาร์มทำเองเลยนะคะเนี่ยค่ะสวยดีนะคะแบบนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่ เพื่อนๆถนัดนะคะก็ กระดิกหู รู้สึกว่าชื่นขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะนี่ก็เริ่มเริ่ม เริ่มฟื้นแล้วนะคะเนี่ยค่ะ อีกหน่อยก็คงจะเอาเข้าคอกได้แล้วนะคะ รอบนี้ ฟื้นตัวเร็วมากค่ะเนี่ยค่ะ คือเชือกที่น้องอามทำให้ดูนะคะเพื่อนๆสวยนะคะสวยมาก ค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย